Reuters เครือโรงแรมหรูในสวิส Chedi Andermatt เปิดรับชำระเงินด้วย Bitcoin และ Ethereum แล้ว เมื่อเร็วๆนี้มีรายงานว่า Chedi Andermatt จะกลายเป็นเครือโรงแรมในสวิสแห่งแรกที่ยอมรับสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นวิธีการชำระเงิน โดยแขกจะสามารถชำระค่าที่พักมูลค่าเกิน สองร้อย ฟรังก์สวิสเครื่องหมายดอลลาร์ สองร้อยสิบแปด ด้วย Bitcoin หรือ Ethereum ได้สื่อท้องถิ่น Blick รายงานว่า The Chedi Andermatt เป็นเครือโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาแอลป์ของสวิสได้เพิ่มสินทรัพย์ดิจิทัลเบอร์หนึ่งและเบอร์สองของโลก Bitcoin และ Ethereum โดยแขกสามารถใช้เป็นวิธีการชำระเงินได้หากค่าที่พักมีมูลค่าเกินกว่า สองร้อย ฟรังก์สวิส สองร้อยสิบแปด ดอลลาร์ขึ้นไปเป็นที่ทราบกันดีว่าห้องคู่สำหรับพักคืนเดียวของโรงแรมนั้นมีมูลค่ามากกว่า หกร้อย ดอลลาร์ด้วยเหตุนี้ตัวเลือกสกุลเงินดิจิทัลจึงสามารถนำมาปรับใช้ได้ง่ายมากขึ้น โรงแรมตั้งอยู่ใจกลางเทือกเขาแอลป์และมีห้องพักทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ห้องพร้อมวิวทิวทัศน์อันตระการตา เราทราบมานานแล้วว่า crypto เคอเรนซีมีอนาคตในด้านการโรงแรมนายชองอีฟแบล็ตผู้จัดการทั่วไปของเครือโรงแรมกล่าว ในระหว่างการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการยอมรับการชำระเงินด้วยสกุลเงินดิจิทัลที่เติบโตเพิ่มสูงขึ้นทำให้เราภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในโรงแรมหรูแห่งแรกของสวิสที่เปิดให้บริการสกุลเงินดิจิทัลแก่แขกของเราในฐานะวิธีการชำระเงินที่ปลอดภัย แม้ว่า Chedi Andermatt อาจเป็นเครือโรงแรมแห่งแรกในสวิตเซอร์แลนด์ที่รองรับการชำระเงินด้วยสินทรัพย์ดิจิทัล แต่การเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ใช่การบุกเบิกครั้งแรกระดับโลก เนื่องจากก่อนหน้านี้ในเดือนกรกฎาคมพาวิลเลียนโฮเทล อันเดอร์แมทเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม จากมีห้องพักและห้องสวีท หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ห้องซึ่งมีราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อย ฟรังก์ต่อคืนในช่วงไฮซีซั่นหรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม บี ที ซี หรือ ศูนย์จุดสี่ห้า อี ที เอช อ้างอิงตามข้อมูลจาก กดอ่านข่าวเครือโรงแรมหรูในสวิส Chedi Andermatt เปิดรับชำระเงินด้วย Bitcoin และ Ethereum แล้วต่อที่ Siamblockc